วัสดีค่ะวันนี้ลุงสิพามาคั้นส้มค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ลุงได้อันนี้มาส้มเลือดอีกแล้วค่ะ Blood Orange ค่ะ มันมีวิตามินซีสูงมาก มีกลูตาแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวกระจ่างใสอย่างเร็วละค่ะ คนแก่แบบลุงก็เลยแบบติดใจนะคะ ทุกคนลุงกินส้มอันนี้เป็นประจำทุกเช้าเลยนะคะ แล้วมันก็เฮ็ดให้ผิวดีหน้ากระจ่างใสจริงนะทุกคนค่ะ ลุงอาจจะกินส้มเลือดประจำนะคะ แล้วมื้อนี้ลุงสิมาคั้นส้มให้เบิ่งนะคะ ถือ ว้าวเขานิยมเอาไปทำ พวกไอ้นั้นนะเครื่องสำอาง นี่ลูกใหญ่แดงแจ๋เลยจ้า เขาบอกว่าส้มเลือดเนี่ยมันช่วยให้ผิวกระจ่างใสเร็วมากเลยนะคะ ลดความเหี่ยวย่นได้ดีมากด้วย เขาบอกว่ามันช่วยชะลอความเหี่ยวของผิว ชะลอความแก่ ของใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยให้ใบหน้าขาวใสกระจ่างใสดีมากเลยนะคะ Blood Orange ของเรา กินให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ทุกคนค่ะอู้จะล้นแก้วเยอะมาก อ๋อมาแล้วค่ะ Blood Orange ของเรา